พื้นที่คลังสินค้าทั้งหมด เก้าหมื่น ตารางเมตร มีรถเข้ามารับสินค้า หนึ่งร้อย คอนเทนเนอร์ต่อวัน และนี่คือเครื่องมือช่างคุณภาพ TOTAL
จดออเดอร์เลยครับ
Total Documentary วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าผลิตภัณฑ์เครื่องมือช่างคุณภาพ TOTAL มีความน่าสนใจและแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆยังไง มาหาคำตอบกันค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า TOTAL ขายน้ำมันเครื่องแต่ไม่ใช่นะคะ แบรนด์ของเรา T O T A L อ่านว่า TOTAL ขายเครื่องมือช่างหลากหลาย มีให้เลือกกันหลายหมวดหมู่ ครอบคลุมทุกงานช่างไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์งานแบตเตอรี่ Power Tool Hand Tool Safety เครื่องปั่นไฟ ตู้เชื่อม ปั๊มน้ำ งานสวน ซึ่งแบรนด์ TOTAL เป็นเครื่องมือช่างที่อยู่ภายใต้บริษัท True Group ของประเทศจีน สื่อของจีนได้จัดอันดับ TOTAL ติดอันดับหนึ่งในเรื่องยอดขายของจีนและติดท็อปอันดับหกของโลกค่ะ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้เครื่องมือช่าง TOTAL เป็นแบรนด์ที่ช่างหลายคนไว้วางใจในคุณภาพและเลือกใช้ หนึ่ง แบตเตอรี่ที่ใช้ร่วมกับเครื่องมือช่าง TOTAL ได้มากกว่า สามร้อย ชนิด สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ สาม การสนับสนุนกิจกรรมการกุศลต่างๆ
วันนี้ทีมงาน My Mate และ TOTAL มาช่วยสร้างโรงเรียนบนดอยกลางหุบเขาที่เชียงใหม่
สี่ การมีช็อปหน้าร้านให้ลูกค้าได้ทดลองจับสินค้าของจริง ห้า มีคลังสินค้าและโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานสากล และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมคลังสินค้าและโรงงานผลิตเครื่องมือช่างในแบรนด์ True Group อย่าง TOTAL Jadever และ Decakila ที่ส่งออกสินค้าไปมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ บริษัท True Group ตั้งอยู่ในเมืองซูโจวที่อยู่ทางตะวันออกของประเทศจีนติดกับนครเซี่ยงไฮ้ เมืองซูโจวถือได้ว่าเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีน เป็นศูนย์การค้าด้านเศรษฐกิจและการขนส่ง ที่แรกที่เราจะไปเยี่ยมชมจะเป็นคลังสินค้าที่มีคลังสินค้ารวมพื้นที่ทั้งหมด เก้าหมื่น ตารางเมตร ซึ่งคลังสินค้าอยู่ห่างกับโรงงานผลิตประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง คลังสินค้าจะอยู่ใกล้กับท่าเรือ ใช้เวลาขนส่งเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งสะดวกกับการส่งออกเป็นอย่างมาก ในส่วนของโรงงานผลิต TOTAL เนื่องจากเป็นความลับนะคะ ทางเราเลยจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศการผลิตมาให้รับชมกันนะคะ ทางทีม TOTAL China ได้พาเราไปยังห้องรับรอง และได้ present เกี่ยวกับโรงงานการผลิตให้เราชมกัน ก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่จริงค่ะ
And just one more.
ต่อมาเราจะพามาชมโชว์รูมสินค้าของแบรนด์ต่างๆในเครือ True Group กันค่ะ ที่แรกที่ทางไกด์พาไปก็คือโชว์รูม TOTAL ค่ะ ซึ่งมีสินค้าเครื่องมือช่างมากกว่า สามพัน กว่ารายการ และในปีนี้นะคะ ทาง TOTAL ได้พัฒนาสินค้าและแบตเตอรี่มาเป็นแบบ Super TOTAL ค่ะ แล้วมันต่างกับสินค้าแบบเดิมยังไง ทาง TOTAL China นะคะ ได้ให้ข้อมูลว่าทาง TOTAL ได้มีการพัฒนาสินค้าเรื่อยๆอยู่แล้ว พัฒนาสินค้าให้ดีกว่าเดิม แต่ราคาเท่าเดิม หรืออาจจะเอาตัวพระเอกอยู่แล้วมาพัฒนาต่อ มีการปรับเปลี่ยนทั้งรูปลักษณ์อัปเกรดผลิตภัณฑ์ให้สวยขึ้นและคุณภาพให้ดีขึ้นค่ะ
ผมร้านอริยะพรชัยครับผม โอ้โหพอเข้ามานาทีแรกเลยที่เข้ามาในโชว์รูมเนี่ย สินค้าเนี่ยมากมายมองสุดลูกหูลูกตาเลยครับทั้งพวก spare part แล้วก็พวกไม่ว่าจะเป็น power tool hand tool งานสวนเนาะทุกอย่างโชว์จัดอลังการมากเลยครับ
พี ดับเบิลยู ดี Shop ครับ เพราะมั่นใจในคุณภาพของสินค้าของ TOTAL ว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีความหลากหลาย และมีการรับประกันคุณภาพที่ดีครับ
สวัสดีครับผมร้าน Good Morning ครับ อยู่จังหวัดลพบุรีครับ จดออเดอร์เลยครับ <laughs> จดเลยไหมครับ จดเลยไหม TOTAL เป็นบริษัทที่มีความมั่นคงในธุรกิจ แล้วก็มีความหลากหลายในสินค้า แล้วก่อนหน้านี้ไปชมทางโรงงานที่ผลิตก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลูกค้า TOTAL เนี่ยหรือว่า End User ที่ซื้อ TOTAL เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้า TOTAL เนี่ยรับรองว่าคุณภาพกับเงินที่ท่านเสียไปนี่คุ้มแน่นอนครับ
ครับผมจากเกิดมาเฮงครับ ก็กระแสตอบรับดีมากครับ สินค้าได้คุณภาพดีครับ งานสวยด้วยครับ ก็ตอนนี้ลูกค้า feedback คือของไม่พอขายครับ สินค้าหมดครับตอนนี้ครับ ก็สั่งตุนตลอดครับ
ต่อมาเราจะพาทัวร์ชมโชว์รูมน้องใหม่อย่างแบรนด์ Jadever สารพัดเครื่องมือช่างงาน ดี ไอ วาย ที่มีสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ปัจจุบัน Jadever ได้เข้ามาเปิดตลาดให้กับคนไทยได้ใช้ ภายใต้การควบคุมของแบรนด์แม่อย่าง TOTAL ครอบคลุมทุกงานช่างในราคาที่เข้าถึงง่าย แต่คุณภาพก็ไม่แตกต่างจาก TOTAL มากนัก มีด้วยกันหลากหลายหมวดหมู่ทั้ง Air Tool Garden Tool Hand Tool Power Tool และอุปกรณ์ Safety ค่ะ และโชว์รูมสุดท้ายที่เราจะพามาชมเป็นแบรนด์น้องใหม่อีกเช่นกัน นั่นก็คือแบรนด์ Ricota แบรนด์นี้จะเป็น high-end ของ True Group ราคาแพงกว่า TOTAL สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณภาพจะเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำในตลาดด้วยราคาที่จับต้องได้ คุณภาพคุ้มค่ากับราคาแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ ร้านมิวนนท์นะครับ ประทับใจแบรนด์ไหนล่ะครับโห ถ้าให้พูดกันจริงๆนะครับ ประทับใจแทบจะทุกแบรนด์เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ตื่นเต้นกับแบรนด์ใหม่ของเรานะครับ ก็เป็นแบรนด์นี่ครับ Ricota เลยน้ำบูธนี้เนี่ย ก็คือว่าได้ข่าวว่าเขาพัฒนา development จากเครื่องมือแบรนด์ชั้นนำต่างๆของโลกนะครับ มาเป็นแบรนด์นี้นะครับ ก็คือเอาเทคโนโลยีต่างๆนะครับของแต่ละแบรนด์เนี่ย มาผสม
เป็น
ในข้อดีของแต่ละอันนะครับ
อืม
อย่างเช่นถุงมือเนี่ยแบรนด์ไหนที่เขาดีเนี่ยเขาก็จะมา development แล้วก็พัฒนานะครับ
ก็คือ Ricota คือพรีเมียมสุด
ก็คือเป็นพรีเมียมมากนะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่ของเราที่แบบว่า คือเนื่องจากเครื่องมือของผมเนี่ยในส่วนของเครื่องมือช่างที่ร้านเราเนี่ยมีเครื่องมือแบบระดับที่แบบต้องใช้งานหนักๆมาก ๆเลยอะไรเงี้ยฮะ ก็แบรนด์นี้น่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่เรามีอยู่ในส่วนหนึ่งมาก ๆเลยครับผม อันนี้ก็ตื่นเต้นกับแบรนด์น้องใหม่ที่คุณภาพสูงแล้วก็ทำราคาออกมาได้แบบดีมากๆนะครับ นี่ครับ
ใช่ค่ะ ฝากร้านมิวนนท์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราลองมาดูกันว่าแต่ละแบรนด์เหมาะกับใครบ้าง หากมองทุกแบรนด์ในสามเหลี่ยมพีระมิด แบรนด์ Ricota จะอยู่ด้านบน จะมาเจาะตลาดกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นช่างที่ใช้งานแบบ Heavy Duty ช่างมืออาชีพ รองลงมาก็จะเป็นเครื่องมือช่าง TOTAL จะเหมาะกับช่างมืออาชีพที่ต้องการเครื่องมือช่างที่ราคาไม่สูงมาก แต่คุณภาพสินค้าจัดเต็มเหมาะสมกับราคาสามารถใช้งานหนักได้ และสุดท้ายน้องเล็กสุดจะเป็นแบรนด์ Jadever จะเหมาะกับงานช่างทั่วไปงาน ดี ไอ วาย คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ทำงานอดิเรกด้วยราคาที่ถูกทำให้ Jadever เป็นแบรนด์ที่จะเข้าถึงกลุ่มคนได้หลากหลาย แต่คุณภาพดีกว่าแบรนด์ตามท้องตลาดทั่วไปเหมือนสโลแกน Jadever ถูกและดี ตอนค่ำนะคะ จะเป็นงานเลี้ยงต้อนรับคณะลูกค้าจากกิจเสรี ทาง Total China ได้ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไฮไลท์เด็ดของงานนี้คือการเซอร์ไพรส์มอบรางวัลให้กับร้านลูกค้าที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ทำยอดขายหรือทำการตลาดได้เป็นอย่างดี จะมีทั้งหมด แปด รางวัล เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศงานรับรางวัลกันค่ะ ยังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลยไม่คิดว่าจะจะเห็นป้ายตัวเองอยู่หน้างานอย่างนี้
คือแบบ standee เขาบอกว่า standee คือเท่ากับตัวจริงนะ
ใช่เหรอ
ใช่เฮียบอกว่า standee เท่ากับตัวจริง
มันสูงกว่าหรือเปล่า
ไหนดูสิเท่ากันไหม
มัน สูงกว่าตัวจริงเปล่า ก็รู้สึกดีใจค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเลยแบบเออไม่เดินเข้ามาในงานอ้าวมี standee ตัวเองด้วยอ้าวงง ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย <laughs> ก็โอเคค่ะก็ก็ดีใจอะค่ะไม่คิดว่าแบบเออร้านจะเติบโตได้ขนาดนี้อ่าค่ะก็ดีใจค่ะตกใจตกใจเห็นหน้าตัวเองแล้วตกใจ
จากร้านซูเปอร์โฮมมาร์ทนะครับ ครับก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับก็เป็นรางวัลที่ก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะครับว่าจะได้รางวัลนี้นะครับแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ มอบรางวัลนี้ให้เป็นเกียรติกับทางร้านซูเปอร์โฮมมาร์ทนะครับ ที่ยอดขายทำได้สูงขนาดนี้ก็สูงสุดเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีความตั้งใจนะครับทีมงานทางซูเปอร์โฮมมาร์ททุกท่านมีความตั้งใจในการบริการลูกค้าแล้วก็เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ TOTAL นะครับเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทุกๆคนครับ
สวัสดีครับผมดิ้งนะครับจากร้าน Good Morning นะครับอยู่ลพบุรีครับผม จากที่เป็น partner จาก TOTAL นะครับหกปีครับผมตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ ค้าขายมีกำไรใครๆก็อยากค้าครับสินค้ามีคุณภาพลูกค้าก็ตอบรับดีนะครับแล้วก็ซื้อต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ ผมนายนุกูลทองสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อดีมนะครับ เป็นเจ้าของร้านแอคกี้โฮมครับ มีทั้งสาขาที่ตาคีจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็สาขาชัยนาทนะครับ ก็ตั้งแต่ TOTAL เริ่มเข้าที่ประเทศไทยเลยครับตั้งหกปีแล้วครับ สินค้า TOTAL นะครับมีความหลากหลาย มีหลายอย่างมากเลยครับ ตั้งแต่เครื่องมือช่างไปจนถึง Power Tool Hand Tool ลูกค้าชอบครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงมาก มีทั้งคุณภาพด้วยเลยครับ
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นบูธแสดงสินค้าโมเดลใหม่ๆ แบตเตอรี่รุ่นใหม่อย่าง Super Total จัดแสดงเพื่อให้ลูกค้าภายในงานได้ทดลองเล่นกัน และยังมีงานแสดงโชว์เดินแบบของแบรนด์ต่างๆ การแสดงโชว์ร้องโชว์เต้น อีกทั้งยังมีการ present นำเสนอภาพรวมเศรษฐกิจและการตลาด
ทำไมถึงต้องเป็น TOTAL นะครับ อันนี้ก็คือ ลูกค้าของเรานะครับที่ เล็งเห็นแล้วก็ให้ให้ให้การสนับสนุนทางเรานะครับ ยอดวิวทั้งหมดของยูทูบเบอร์ทุกคนรวมกัน ในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ เก้าสิบ ล้านวิว
และนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ในอนาคตของแบรนด์ TOTAL ให้ความรู้กับทางลูกค้ากันแบบจุใจ
รางวัล Long Term Value นะครับ Is thirty feet long Super Total Lithium Impact Drill.
จบกันไปแล้วนะคะกับการเยี่ยมชมโรงงานการผลิตเครื่องมือช่าง TOTAL แต่ความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะมาติดตามกันต่อใน อี พี หน้า อี พี สุดท้ายค่ะว่าแก๊งลูกค้ากิจเสรีจะไปเที่ยวไหนกันต่อฝากติดตามด้วยนะคะ
เอ่อวันนี้มีสามคน Can I call one more person?
ใช่โย ใช่โย ใช่โยดื่มครับผม นี่จะเล็กนี่จะ
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
The Broadway Stage นะครับก็ขอบคุณ